คุณอูม คุณหนูสาวสวยหน้าตาดี อายุ 21 กำลังเดินถือของพลุงพลัง ที่ใช้ในการจัดนิทรรศการ เดินออกมาจากในมหาลัยจะมาขึ้นรถเก๋งที่มีลุงราม คนขับรถร่างสูงใหญ่ของเธอมาจอดรอรับอยู่ที่ลานจอดรถ พอเธอเดินมาถึงรถ เห็นลุงรามกำลังนั่งหลับอยู่ คุณหนูอุ้มก็ยื่นใบหน้าสวยรูปไข่ ตาโต ผมยาวสลวยสีดำ ไปกระซิบที่ข้างหูคนขับรถยังหงุดหงิดใจ ลุงรามตื่นอย่างนี้เลยนะ มาช่วยหนูถือของขึ้นรถหน่อย มัวแต่แอบหลับอยู่ได้ ลุงราม คนขับรถร่างใหญ่ใบหน้ารอเหลาก็ตกใจสะดุ้งตื่น หันใบหน้าคมคายไปตามเสียง จนจมูกโด่งคมสัน ไปโดนแก้มใสนุ่มของคุณหนูอุ้มเข้าโดยไม่ได้ตั้งใจ คุณหนูอุ้มตกใจ เอื้อมมือน้อยๆบางนุ่มมาทุบตีหัวไหล่ใหญ่โตของลุงราม จนของที่เธอถือมาหล่นเกลื่อนกลาดพื้น ลุงรามบ้า เอาจมูกมาหอมแก้มอุ้มทำไม อุ้มจะฟ้องพ่อให้ไล่ลุงออก ลุงรามรีบก้มลงเก็บของให้ แล้วเงยใบหน้าคมคายขึ้นมา ใกล้ๆร่างคุณหนู ที่อยู่ชุดนักศึกษา เสื้อสีขาวตัวเล็กรัดรูป กระโปรงสีดำสั้นเลยเข่า แล้วเผลอกลืนน้ำลายลงคอ พูดเสียงสั่น แล้วลุงไม่ได้ตั้งใจจะหอมแก้มคุณหนูนะครับ คุณหนูเล่นเข้ามาเงียบๆ ลุงก็ตกใจนะสิครับ คุณหนูอุ้มกระจ้องใบหน้าคมคายของลุงราม ที่ย่อตัวลงนั่งอยู่ข้างๆเรียวขาขาวของเธอ แล้วรู้สึกใจเต้นแรง ร้อนวูบวาบแปลกๆ ไม่ได้ตั้งใจก็ไม่เป็นไร งั้นเรากลับบ้านกันได้แล้ว หญิงสาวแสนสวยพูดโดยใบหน้าที่แดงก่ำแล้วขึ้นรถไป ปล่อยให้ลุงรามคนขับรถ พาเธอกลับบ้าน ในระหว่างทางที่นั่งรถกลับบ้าน รถก็ไปจอดติดไฟแดง คุณหนูอุ้มก็นั่งหลับด้วยความเพลีย และลืมล็อกประตูรถ แล้วก็มีชายหนุ่มใบหน้าโหดสองคน ที่เป็นคนร้ายค้ายาเสพติด วิ่งหนีตำรวจ ที่กำลังตามไล่จับมา อยู่ๆก็เปิดประตูรถ แล้วขึ้นมา เอาอาวุธมาขู่ลุงรามกับหญิงสาว อยู่นิ่งๆอย่าโวยวาย พวกข้าจะจับเป็นตัวประกัน ส่วนไอ้คนขับรถอะลงไปเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่อยากตายข้าจะขับเอง หญิงสาวก็ตกใจร้องไห้ และถูกคนร้ายรวบตัวไว้บนรถ ไม่ให้เธอหนีลงไป ลุงรามคนขับรถก็ตกใจ แล้วก็รีบพูดขึ้น อย่าให้ผมลงไปเลยนะครับ ผมรู้เส้นทางลัด พาออกถนนใหญ่ หนีตำรวจได้หลายเส้นทาง แล้วอีกอย่าง ผมก็แค้นยายคุณหนู ลูกผู้ดีคนนี้มานานแล้วครับ ชอบกดขี่ข่มเหงผม ให้ผมขับรถพาหนีเถอะนะครับ แล้วผมจะได้ล้างแค้นยายคุณหนู ลูกผู้ดีให้สะใจสักทีงั้นก็ได้ เอ็งขับรถพาพวกข้าหนีตำรวจไปเดี๋ยวนี้ เป็นจังหวะเดียวกับที่ไฟเขียวพอดี ลุงรามก็รีบขับรถออกไป ท่ามกลางเสียงต่อว่าของคุณหนูอุ้มไอ้ลุงรามไอ้ลุงชั่ว ถ้าหนูหนีไปได้นะ ลุงกับไอ้พวกชั่วพวกเนี้ย ได้ไปเป็นปุ๋ยแน่เพราะหนูที่เป็นท่านนายพลน่ะไม่เอาไว้แน่ ไอ้พวกคนร้ายสองคนที่นั่งขนาบร่างสวยสมส่วนหุ่นดีก็มองร่างสวยผิวพรรณเปล่งปลั่งขาวนวลเนียนของคุณหนูอุ้มและกลืนน้ำลายลงคอ จ้องใบหน้าสวยของเธอด้วยสายตาแปลกๆแบบไม่น่าไว้ใจ นี่น้องเป็นลูกนายพลเลยเหรอ แบบนี้พวกพี่อ่ะคงจะปล่อยน้องไปง่ายๆไม่ได้แล้วล่ะสิเดี๋ยวพ่อน้องอ่ะเอาพวกพี่ตายสนใจไปใช้ชีวิตอยู่ในป่ากับพวกพี่ไหมไม่เอาอุ้มไม่ไปปล่อยนะไอ้พวกบ้าอุ้มจะกลับบ้านหนวกหูชิบหายเลยว่ะอยากไปไม่ไปก็ต้องไปอยู่ชุมโจรกับพวกข้า แล้วคนร้ายอีกคนก็เอาผ้ามาอุดปากหญิงสาวไม่ให้เธอพูดอีกแล้วสั่งให้ลุงรามขับรถไปใกล้ๆชายแดนลัดเลาะเข้าไปในป่าลึกที่เป็นชุมโจรขนยาเสพติดพอไปถึงชุมโจรคนร้ายตอนดึกๆพวกนั้นจับตัวเธอให้ไปขังไว้ในกระท่อมหลังเล็กและพอตอนเช้ามันก็ให้หญิงสาวทำงานตักน้ำใส่ตุ้มหุงข้าวทำอาหารให้พวกมันกิน โดยมีลุงรามคนขับรถ ขออาสาจากพวกโจรเป็นคนคอยควบคุมเธอคุณหนูอุ้มสาวสวยหุ่นดีเปลี่ยนจากชุดนักศึกษาที่เธอใส่มาใส่ผ้าถุงเสื้อคอกระเช้าตักน้ำใส่ตุ่มทำงานทั้งวัน จะเหงื่อไหลซึมไปทั่วร่างอวบอิ่มขาวเนียน ลุงรามมองดูคุณหนูอุ้มแล้วก็เอื้อมมือจะไปเช็ดเหงื่อที่ไหลอยู่บนใบหน้าสวยให้แต่คุณหนูอุ้มปัดมือลุงรามออก ไม่ต้องเอามือสกปรกมาโดนหน้าหนูเลยนะ คงสะใจมากสิที่ได้แก้แค้นหนูใช่ไหม ตอนนี้ลุงอะเป็นผู้คุมหนูแล้วนี่จะให้หนูทำอะไรอีกล่ะแล้วหัวหน้าคนร้ายในชุมโจรที่ยืนอยู่ใกล้ๆแถวนั้นก็หันมาจ้องมองร่างอวบอิ่มขาวเนียน หุ่นดีของหญิงสาวด้วยสายตาเป็นประกายเดี๋ยวคืนนี้ให้นางคนนี้มารับใช้ข้าตอนข้ากลับมาจากส่งของรถใหญ่ตอนกลางดึกนะ ครับลุงรามรีบตอบแล้วดึงมือคุณหนูอุ้มออกไปหญิงสาวทั้งดิ้นทั้งสะบัดมือปล่อยนะไอ้ลุงรามไอ้ลุงชั่วลุงรามก็กระชากร่างหญิงสาวเข้าไปในกระท่อมและยื่นใบหน้าคมคายเข้าไปกระซิบเบาๆ ลุงรอเวลาเนี้ยมานานแล้ว คุณหนูอุ้มจ้องตาลุงรามด้วยความเจ็บแค้นใจ ลุงรอเวลาที่จะได้ล้างแค้นหนูใช่ไหมตลอดเวลาที่เป็นคนขับรถให้หนูอะลุงคงเกลียดหนูมากเลยละสิที่หนูคอยเอาแต่ใจแล้วก็ชอบต่อว่าลุงลุงรอเวลาที่จะให้หนูมาเป็นเมียลุงตั้งหากคุณหนูอุ้มสาวสวยได้ยินก็ตกใจ อย่าทำอะไรบ้าๆนะลุงรามแล้วลุงรามก็ยื่นใบหน้าคมคายเข้าไปใกล้ใบหน้าหวานที่ตื่นตกใจใบหน้าแดงก่ำกายสาวสั่นสะท้านลุงรามกระซิบเบาๆข้างใบหูที่แดงก่ำของหญิงสาวลุงให้คุณหนูแกล้งเป็นเมียลุง ให้ไอ้ลูกน้องโจรมันได้ยินมันจะได้ไปบอกหัวหน้ามันไม่งั้นคืนนี้คุณหนูต้องไปรับใช้หัวหน้าโจรเป็นเมียโจรแน่ลุงรอเวลานี้มานานแล้วถ้ามีโอกาสเหมาะๆลุงจะพาคุณหนูหนี แล้วลุงรามไม่ได้คิดจะล้างแค้นอะไรหนูหรอนั่นมันเป็นแผนของลุงตั้งห้าลุงทำตัวให้เป็นพวกเดียวกับโจรเพื่อที่จะได้หาทางช่วยคุณหนู แล้วลุงรามก็ให้คุณหนูแสดงละครร้องดังๆต่อว่าลุงรามเหมือนลุงรามกำลังย่ำยีเธอลุงรามปล่อยนะอย่าทำแบบนี้ปล่อยไม่เอานะพอหญิงสาวแกล้งร้องดังๆ ไอ้ลูกน้องโจรที่เฝ้าอยู่หน้ากระท่อมก็ได้ยิน ก็จะเข้ามาช่วยเธอมึงทำอะไรผู้หญิงของหัวหน้าวะเปิดประตูเดี๋ยวนี้แต่ประตูกระท่อมก็ถูกปิดเปิดไม่ได้เพราะลุงรามทำทีเป็นเอาตู้ใบใหญ่มาขวางไว้ที่หน้าประตูเพื่อความสมจริงแล้วลุงรามกระซิบเบาๆข้างหูของหญิงสาว ร้องดังๆเลยคุณหนู แล้วลุงรามก็เขย่าเตียงให้เกิดเสียงดังเอียดอาร์ตสั่นไหวคุณหนูก็ส่งเสียงร้องแบบอายๆอย่านะลุงรามไม่เอานะหญิงสาวร้องไปใจเธอก็เต้นละรัวใบหน้าแดงก่ำรู้สึกร้อนวูบวาบแปลกๆแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในหัวมีจินตนาการอะไรบางอย่างผุดขึ้นมาอย่างไม่เลือกเวลาลูกน้องโจรที่รออยู่ข้างนอกก็หงุดหงิดที่เข้าไปไม่ได้คิดในใจผู้หญิงของหัวหน้าคงไม่เหลือชิ้นดีแล้วแง่แง่เพราะเสียงที่ได้ยินมันชวนเสียวไส้คนร้ายที่เฝ้าอยู่หน้ากระท่อมทนไม่ไหวตะโกนขึ้นมึงโดนดีแน่มึงหักหลังลูกพี่กูแย่งผู้หญิงของลูกพี่กูไปแบบเนี้ยมึงได้ตายในป่าแน่แล้วลูกน้องโจรก็รีบวิ่งไปตามเพื่อนมันที่ยืนเฝ้าอยู่ที่หน้ารังโจรห่างจากกระท่อมประมาณ400 เมตรลุงรามรีบฉวยจังหวะเนี้ยพาคุณหนูอูมหลบหนีคุณหนูรีบหนีกันเถอะครับตอนนี้หัวหน้ามันไม่อยู่ ไปส่งของรถใหญ่แต่ที่เนี่ยมีแต่ป่าดงดิบนะลุง ไม่ต้องกลัวหรอกครับลุงเคยเป็นทหารพราน เดินป่าแค่นี้เรื่องจิบจิบ แล้วลุงรามก็พาคุณหนูอูมหนีเข้าไปในป่า พอไอ้ลูกน้องโจรตามเพื่อนมันมาก็เจอแต่กระท่อมว่างเปล่า ลุงรามกับคุณหนูหนีไปแล้ว มันกับเพื่อนเลยตามไล่ล่าลุงรามกับหญิงสาวเพราะกลัวว่าถ้าหัวหน้ามันกลับมาแล้วรู้ว่าหญิงสาวหนีไปได้จะเอามันตายแล้วลุงรามก็พาคุณหนูสาวสวยหนีออกมาจากในป่ามาเจอบ้านชาวบ้านในหมู่บ้านที่อยู่ชายป่าเลยเข้าไปอาศัยนอน โดยบอกเมียเจ้าของบ้านว่าคุณหนูอุ้มเป็นเมียลุงแล้วหลงป่า ที่ต้องแต่งเรื่องเพราะกลัวว่าลูกน้องโจรจะตามมาเจอ เมียเจ้าของบ้านเลยให้ลุงรามกับคุณหนูอุ้มนอนอยู่ห้องเดียวกัน คืนนั้นอากาศหนาวมากหญิงสาว ที่ใส่ชุดนอนบางๆ ที่เมียเจ้าของบ้านเอามาให้ก็หนาวจนกายสาวสั่นสะท้าน ผ้าห่มก็มีแค่ผืนเดียว ลุงรามชายหนุ่มร่างใหญ่ใบหน้าหล่อเข้มก็จ้องใบหน้าสวยของคุณหนูอุ้ม คุณหนูหนาวแล้วครับ หญิงสาว ที่อยู่ในผ้าห่มผืนเล็ก ผืนเดียวกันกับลุงรามก็จ้องใบหน้าคมคายของลุงรามโดยใบหน้าที่แดงก่ำพยักหน้าเบาๆ ลุงรามก็เอื้อมมือใหญ่มาโอบร่างสวยสะพรั่งโอบอิ่มขาวเนียน ผิวขาวละเอียดของหญิงสาว อุ่นขึ้นไหมครับคุณหนู คุณหนูก็พยักหน้าเบาๆ ใจเต้นแรง ลุงรามชายหนุ่มก็ใจเต้นรัว และทั้งสองก็จ้องตากัน เหมือนมีเวทมนต์อะไรบางอย่างมาดลใจ อยู่ๆลุงรามก็สารภาพรักออกไปดื้อๆ คุณหนูครับ ผมดีใจจัง ที่ได้อยู่กับคุณหนูแบบเนี้ย ถึงแม้ผมจะได้คุณหนู เป็นแค่เมียสมมุติก็เถอะ ผมรักคุณหนู แต่ผมรู้ว่าผมอะไม่เหมาะสมกับคุณหนู หญิงสาวก็จ้องใบหน้ารอเหล่าของลุงราม แต่หนูว่าลุงอะก็เหมาะสมกับหนูนะ ผู้ชายใจดีหุ่นหมี อบอุ่นแบบลุงเนี้ยแหละ หนูชอบ ลุงรามได้ยินก็ดีใจ ยื่นใบหน้าคมคายเข้าไปใกล้ๆ หญิงสาวก็แอบตกใจ แต่ก็อยากรู้ว่าลุงรามจะทำอะไร ลุงราม ยื่นหน้าเข้ามาใกล้อูมมากเกินไปแล้วนะ เอาหน้าออกไปอีกหน่อยสิ เดี๋ยวไฟช็อต ลุงรามก็แอบยิ้ม แล้วยื่นใบหน้าคมเข้มรอเหล่าดุดัน เข้าไปจุมพิตริมฝีปากสวยบางของหญิงสาว หญิงสาวสะดุ้ง เหมือนถูกไฟช็อตไปชั่วขณะ แล้วก็ค่อยๆไปเหยอะริมฝีปากสวย จูบตอบกับลุงรามอย่างลืมตัว แล้วไฟรักในห้องนอนก็เริ่มลุกโชนขึ้นมา อย่างยากจะดับจนเตียงในห้องสั่นขึ้นมา ลุงรามพอแล้วนะ อูไม่ไหวแล้ว แต่ลุงรามไม่สน เติมเต็มความรักให้หญิงสาว แทบถึงเช้าจนหญิงสาวแทบไม่ได้หลับได้นอน พอตอนเช้าแต่ก็ตื่นขึ้นมาอย่างอ่อนเพลีย จนป้าเจ้าของบ้านแอบแซว สงสัยข้าวใหม่ปลามันกันใช่ไหมคู่เนี้ย เมื่อคืนป้านึกว่าแผ่นดินไหว ไฟในห้องป้าแกว่งเลย หญิงสาวกับลุงรามก็ยิ้มอย่างอายๆ แล้วทั้งสองก็ออกจากป่าได้อย่างปลอดภัย แล้วพ่อของคุณหนูอูมที่เป็นท่านนายพลก็ส่งคนมาจัดการชุมโจรจนไม่เหลือซาก ถ้าท่านนายพลรู้ว่าลุงรามคนขับรถแอบมาคบกับลูกสาวคนเดียวของท่าน มีหวังลุงรามก็คงไม่เหลือซากเหมือนกัน ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ